ไม่มีใครดู
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ กลับมาครบพบกันอีกแล้วนะครับ กับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบันด้านกีฬาฟุตบอลครับอ่ะเจอกันทั้งทางเพจ Facebook และทางช่อง YouTube ครับ เจอหน้ากันแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอมของดีราคาถูกนะเนี่ยนะอืมถึงผมจะเป็นเด็กหงส์แต่ผมก็รักทุกทีม <laughs> จุกรู เอ้ามาครับเดี๋ยวเย็นนี้นะครับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สองของฤดูกาลนะครับโอ้โหแต่ทีมเชียร์ของผมนี่นะ เจ็บปวดเหลือเกินนะผู้ชมตอนนี้เจลมาติปเจติปของพวกเรา ข่าวว่าเจ็บอีกแล้วครับโอ้โห แบบนี้เนี่ยโจโกเมสนะโจโกเมสก็ โอ้โหอะไรครับเนี่ยคือการเสริมทัพของลิเวอร์พูลถามว่าการเสริมทัพของลิเวอร์พูลมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่กลายเป็นว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเลยครับจากนักเตะที่ฟิตฟิตเล่นได้หกสิบสามนัดลุ้นสี่แชมป์ฤดูกาลที่แล้วมาปีนี้รู้สึกว่านักเตะ เกิดอะไรขึ้นกับหงแดงเอาเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยเรื่องสิบเอ็ดตัวจริงเรื่องของอัปเดตปัญหาการบาดเจ็บเพิ่มเติมแล้วกันส่วนวันนี้ ฟันธงใส่สกอร์สิบคู่สิบสนามนะครับส่วนท่านใดที่ต้องการจะสนับสนุนช่องก็ฝากเอาไว้ด้วยในช่วงท้ายนะครับสินค้าสปอนเซอร์ของทางช่องนะครับมีช่องนี้ช่องเดียวนะครับโปรโมทสินค้าเอาไว้ท้ายคลิปอ่าถ้าไม่รักผมแล้วแล้วจะไปรักช่องไหน รู้ไหม <laughs> เอาไปเริ่มกันครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวิลล่าเจอกับอีเวอร์ตันนะครับ แอสตันวิลล่าเนี่ยถือว่าผิดฟอร์มนะครับนัดแรกถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแพ้บอร์นมัธ ศูนย์สอง ใช่ไหมอ่าลูกทีมของเจอราร์ดก็มีโอกาสนะครับไปเยือนบอร์นมัธแล้วแพ้ ศูนย์สอง มีโอกาสที่จะ ที่จะได้ประตูแต่ว่าก็ไม่แน่ใจนะครับด้วยเกมรับที่ก็มีปัญหาจริงๆเนี่ยเกมรับของวิลล่าเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ ก่อนเจอราร์ดจะมาแล้วเจอราร์ดก็พยายามปฏิดประต่อมีทารอนมิงส์มีคนโน้นคนนี้คนนั้นแต่ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้ บางแมตช์บางนัดยังเสียประตูง่าย นะครับแต่เวลาเจอทีมใหญ่เนี่ยวิลล่าเล่นดีคือเสียประตูยากแต่เวลาเจอทีมเกรดเดียวกันทีมระดับล่างเนี่ยมักบางทีเสียประตูงี่เง่า นะครับเพราะนั้นมาเจอกับเอเวอร์ตันของแลมพาร์ดที่ ก็เกือบจะได้แต้มจากเชลซีเหมือนกันนะครับไปพลาดเสียจุดโทษแล้วก็แพ้มา ศูนย์หนึ่ง เพราะนั้น นะเจอราร์ดกับแลมพาร์ดครับถือว่าเป็นสองอดีตตำนานของหงแดงและเชลซีนะตอนนี้มาผันตัวเองมิดฟิลด์จอมถล่มประตูทั้งคู่นะครับผันตัวเองมาเป็นผู้จัดการทีมดูแนวโน้มเชียร์ใครดีเนี่ยผมเชียร์เจอราร์ดดีกว่านะเออ เออแต่ว่าก็นั่นแหละครับดูเกมรุกของวิลล่าแล้วยังทะแม่งทะแม่งอยู่ สกอร์ในใจผมให้ หนึ่งหนึ่ง ที่แรกเนี่ยนะครับแต่ว่าเหมือนเดิมครับผมเด็กเจิดเด็กเฮียผมเด็กเฮียนะครับอ่าเพราะนั้นผมเชียร์ให้วิลล่านะครับน่าจะเฉือนชนะนะครับน่าจะเฉือนชนะเอเวอร์ตันได้สกอร์อาจจะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับสำหรับวิลล่ากับเอเวอร์ตัน ไปที่คู่สามทุ่มนะครับคู่สามทุ่มนี่แอดมินเตรียมที่จะมีคู่พากย์เสียงด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูว่าคู่ไหน เริ่มมาที่คู่แรกนะครับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันครับเปิดเซนต์แมรี่เจอกับลีส ทั้งสองทีมแพ้มาเซาเนี่ย เหมือนจะดีนะครับบุกไปขึ้นนำสเปอร์ก่อนก่อนที่โดนไก่เดือยทองเตะซะหน้าหงายครับเดือยไก่ปักเต็มหน้าหมดนะครับแพ้เละเทะ สี่หนึ่ง ส่วนลีสเองนะครับก็ถือว่า ผลงาน เรียกว่าเอาตัวรอดแล้วกันเพราะว่าเล่นในบ้านแล้วก็เฉือนชนะวูฟไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับมาเจอกันนี่รู้สึกยังไงเนี่ย นะเกมรุกลีดยังดูเล่นดุดันนะครับยังดูเล่นดุดันแม้ว่าจะขาด คาวินฟิลลิปที่เสียให้แมนซีขาดลาฟินยาที่เสียให้บาซ่าไป แต่พวกจอร์แดนพิกฟอร์ดพวกอะไรพวกที่ยังอยู่เนี่ยถือว่าถือว่านะดูไฮไลท์เกมนัดแรกกับวูฟเนี่ยยังโอเคยังเล่นกันได้ดุดันแต่ไอ้ดุดันเนี่ยออกมาเยือนนี่นะครับ นักบุญต้องต้องเน้นแล้วนะครับผมเชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันไม่แพ้ ผมเชื่อว่าเซาไม่แพ้หลังจากที่แพ้เละนัดแรกมานะครับผมให้เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วกันคู่นี้นะดีไม่ดีนี่นักบุญแซงเข้าป้ายสามแต้มด้วยซ้ำ แล้วก็ขยับไปที่อาร์เซนอลกับเลสเตอร์ครับสามทุ่มคืนนี้นะนี่คือคู่แรกที่แอดมินจะพากเสียงนะครับไปดูฟอร์มปืนใหญ่กันว่าหลังจากที่มิเกลอาร์เตต้าประติดประต่อซื้อตัวเข้ามานะครับต่อจิ๊กซอว์ตามที่ตัวเองต้องการผลงานอุ่นเครื่องดีมาก นะครับแล้วก็เปิดฤดูกาลก็อย่างสวยงามด้วยเก็บสามแต้มมาได้เพราะฉะนั้นเจอกับเลสเตอร์ของโรเจอร์สที่โอ้โหเสียตัวหลักเยอะ นะครับไล่ไปตั้งแต่ผู้รักษาประตูแคสเปอร์ชไมเคิล นะครับกองกลางนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเสียใครอีกหรือเปล่านะครับอ่า มาเยือนอาร์เซนอลที่กำลังมั่นใจผมมองว่าเลสเตอร์รอดยาก นะครับสิ่งเดียวที่เลสเตอร์จะได้แต้มจากอาร์เซนอลคือ นักเตะทุกคนจะต้องเล่นแบบ top form สุดๆต้อง top form สุดๆด้วยนะครับถ้าเล่นแบบเสียประตูแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเนี่ยโดนอาร์เซนอลยิงเละแน่นะครับ อ่าเพราะนั้นฟันธงไปเชื่อมือปืนใหญ่ว่าจะเก็บชัยชนะได้ แต่ก็ อาจจะไม่ได้ขาดลอยมากสกอร์อยู่ที่ประมาณ สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับผมจะ ให้สกอร์ประมาณนี้นะครับมีโอกาสที่จะจบ สองหนึ่ง เหมือนกันนะครับเพราะว่า คือมันก็ช่วงต้นฤดูกาลนะเกมรับของอาร์เซนอลเล่นเหนียวแน่นขนาดไหนเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นกับตานะครับเพราะนั้นก็เกมรุกของเลสเตอร์ก็ยังมีพิษสงอยู่เมดิสันวาร์ดี้ก็ยังอยู่ นะครับอ่ะให้ไปสักสองประตูต่อหนึ่งประมาณนี้นะครับแต่ถ้าจบ สองศูนย์ เป็นเจ้าบ้านก็ไม่แปลกนะครับ เดี๋ยวคืนนี้สามทุ่มมารอลุ้นกันช่วงพากย์เสียง ไปที่ไบรตันกับนิวคาสเซิลครับสามทุ่มคืนนี้เหมือนกันนะครับไบรตันนี่แน่นอนครับนัดแรกทำแสบใส่ปีศาจแดงมาส่วนนิวคาสเซิลก็ใช่ย่อยนะครับนิวคาสเซิลก็สามแต้มเหมือนกัน เปิดเซนต์เจมส์พาร์คเอาชนะน้องใหม่อย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์มา อ่า ต่างฝ่ายต่างมั่นใจแต่ผมเชื่อครับ ไบรตันในวันที่เล่นกับแมนยูจะแตกต่างในวันที่เจอกับนิวคาสเซิล <laughs> เพราะฉะนั้นสกอร์ผมฟันธงไปที่สองประตูต่อสองผมเชื่อว่าคู่นี้จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มนะครับ ดีไม่ดีเจอแจ็คพอตของอแลงแซงมักซิแมงเข้าไปนี่ <laughs> อาจจะหงายเงิบได้เหมือนกัน อ่า สามทุ่มเหมือนกันครับแมนซิตี้เจอบอร์นมัธคู่นี้ผมมองว่าถล่มนะครับถล่มแม้ว่านัดแรกบอร์นมัธจะชนะวิลล่ามา สองศูนย์ สวยๆแต่เจอกับแมนซิตี้ที่เริ่มเข้าขาเริ่มเข้าฝักนักเตะเริ่มฟิตอลิงเบลฮาแลนด์เริ่มวิ่งตามใจสั่งมานะครับรู้ว่าเพื่อนจะเปิดไปตรงไหนเพื่อนก็รู้ว่าจะวิ่งยังไงเพราะฉะนั้นบอร์นมัธเตรียมรถสิบล้อมาขนประตูได้ผมให้เบาเบามี สามศูนย์ นะครับคู่นี้ถ้าต่ำกว่านี้ ถือว่าแมนซิตี้ต่ำกว่ามาตรฐาน นะครับ ไปที่สามทุ่มคู่สุดท้ายคืนนี้นะครับแข่งสามทุ่มวูฟแฮมตันเจอกับฟูลแลมครับทั้งสองทีม วูฟเนี่ยเกือบจะดีนะครับเพราะว่าบุกไปแพ้ให้กับลีดส์มาฉิวเฉียดหนึ่งประตูต่อสองส่วนฟูลแลมก็อย่างที่เห็นครับทำแสบใส่ลิเวอร์พูล เสมอได้สองประตูต่อสองจะเรียกว่าเสมอเกือบชนะหงแดงด้วยก็ว่าได้นะครับแต่มาเจอวูฟชั่วโมงนี้แม่ นะก็อย่างที่ผมบอกครับ เล่นดีกับทีมใหญ่ใช่ว่าจะเจอทีมระดับวูฟนี่แล้วจะเล่นดีด้วย โอกาสที่ฟูลแลมจะเสียแต้มคือไม่ได้เลยคือแพ้เนี่ยมีนะครับ แต่ก็ด้วยเกมรุกของวูฟต้องไปดูด้วยว่าเกมรุกของวูฟ ผมวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันนะครับว่าถ้าเกมรุกของวูฟทำประตูได้ นะครับคมไม่ใช้โอกาสเปลือง โอกาสที่จะเก็บสามแต้มที่โมลินิวกราวส์มีนะครับแต่ถ้ายิงทิ้งยิงขว้าง ก็อาจจะได้แค่เสมอผมมองว่า เกมคู่นี้ฟูลแลมบุกมาชนะวูฟแฮมตันยากนะครับผมฟันธงไปที่ วูฟหนึ่งฟูลแลมศูนย์ครับหรืออาจจะจบที่ หนึ่งหนึ่ง นะครับโอกาสที่จะจบ หนึ่งหนึ่ง แบ่งแต้มก็มีนะครับ ไปที่คู่สุดท้ายครับห้าทุ่มครึ่ง นะถ้าร่างกายไหวคืนนี้จะพากต่อนะครับคู่เบรนท์ฟอร์ดครับผึ้งน้อย เปิดรังเจอกับปีศาจแดงครับโอ้โหแมนยูตอนนี้ระส่ำทั้งเรื่องของผลงานนัดเปิดฤดูกาลก็แพ้มาแพ้คาบ้านด้วยนะครับ เรื่องสปิริตในทีมเอริกเทนฮากยังไม่สามารถเรียกสปิริตในทีมกลับมาได้ ตัวป่วนก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับป็อกบาไปแล้วก็กลายเป็นพี่โด นะครับแล้วไหนจะมีข่าวว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเตรียมที่จะสอยมาคัสแรดฟอร์ดออกไปจากอ้อมอกอ้อมใจอีก ข่าวในตลาดนักเตะก็พัวพันกับนักเตะกองกลางเพียบภาพไปหมดนะครับโอ้โหตอนนี้ สื่อเนี่ยเริ่มพูดเหมือนกันที่ผมผมเคยพูดเมื่อ เมื่อหลังเกมหลังเกมที่แมนยูแพ้ไบรตันสัปดาห์แรกของพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมเคยพูดไปว่าจริงๆเอริกเทนฮากเนี่ยไม่จำเป็นต้องแทงกักหรอกนะครับคือจะเล่น สี่ สาม สาม ก็เล่นไปเลย เล่นไปเลยนะครับแล้วไม่ต้องไปใช้ตัวเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องไปใช้ คริสเตียนอีริกเซนกับบรูโน่เฟร์นันเดสไปเล่นเหมือนเป็นตัวริมเส้นแล้วก็เอาอ่าแล้ววันนั้นเนี่ยเอาอีริกเซนไปเล่นเป็นตัว false nine เป็นหน้าเป้าด้วย ผมมองว่ามันเสียของในเมื่อเฟร็ดกับแม็กทอมเล่นพร้อมกันไม่ได้ก็เอาคนใดคนหนึ่งลงตอนนี้ยังซื้อแบบตัวเด็ดๆไม่ได้เอาคนใดคนหนึ่งลงไปเลย แล้วก็คือเล่นเหมือนที่ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้กับแมนซิตี้เล่นอ่ะซื้อใจไปเลยถ้าแม็กทอมมึงเล่นดีมึงมึงก็ยึดตำแหน่งตัวตัวมิดฟิลด์หมายเลขหกไปเลย ทอมไม่ไหวก็เอาเฟร็ดไปหรือตอนนี้สื่อกูรูสายแมนยูเขาก็บอกว่านักเตะใหม่อย่างมาร์ติเนสที่ไปยืนเซนเตอร์คู่กับแม็กไกวร์ก็ขยับแม่งขึ้นมาเล่นตัวตัดเกมจบ แล้วก็เอาบูโน่กับเอ่ออีริกเซนเป็นตัวตัดเอ่อเป็นตัว box to box ไป ข้างหน้าก็ลุยกันไปเอาพิโดลงไม่ต้องไปเลิกอะไรแล้ว ในเมื่อมันยังอยู่ก็เอามันลงไป นะครับก็แรดฟอร์ดไม่ใช่อะไรนะมังเซียก็เจ็บอยู่ถูกไหมก็เอาพิโดลงตรงกลางซ้ายขวาก็แรดฟอร์ดกับ เอ่อซานโชหรือถ้ายังไม่ชอบยังจะดัดนิสัยพิโดอยู่ก็มีอีแลงกาครับอีลังกาเนี่ยใจมันได้เด็กมันได้ก็เอามันลงแรดฟอร์ดยืนหน้าเป้าไปอีลังกาทางซ้ายซานโชทางขวาก็จบละ คือบางทีคิดเยอะไป นะครับบางทีคิดเยอะไปอย่าลืมว่าเอริกเทนฮากก็สร้างสร้างอาแจกมาด้วยนักเตะวัยรุ่น เฮ้ยวัยรุ่นเฮ้ยวัยรุ่นนะวันนั้นมาอยู่กับแมนยูนี่จะไปง้อพวก senior พวกตัวเก่าๆไม่ต้องไปง้อมัน นะครับดาวรุ่งมีดันขึ้นมาผมเชื่อว่า academy ของแมนยูมีตัวดีๆหลายคน แล้วก็หวาดเสียวแทนเหมือนกันนะครับเพราะว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนัดแรกชนะมาด้วยใช่ไหม อ่าเสมอโทษทีนะครับ เสมอเลสเตอร์มา สองสอง ทั้งที่โดนเจ้าบ้านเลสเตอร์นำนำก่อน สองศูนย์ ด้วยแต่ไล่ตีเสมอได้เพราะนั้นโอกาสที่แมนยูจะพังภาพอีกนัดหนึ่งก็มีสูงแต่ ในใจผมยังคิดว่าแมนยูคือคุณภาพของนักเตะมันมีเพียงแต่ว่าสปิริตใจมันอะไรต่อมีอะไรเนี่ยแล้วก็อีริกเซนเองก็จะมีโอกาสมาเจอกับเบรนท์ฟอร์ดด้วยนะครับ เชื่อว่าเกมนี้แมนยูไม่แพ้ นะแมนยูไม่แพ้ผมให้ ผมให้เสมอแล้วกันเสมอสกอร์เดิมครับสองประตูต่อสอง เบรนท์ฟอร์ดสองแมนยูสองนะครับ ไปที่วันอาทิตย์ มีสองคู่ครับวันอาทิตย์นอตติงแฮมฟอเรสต์กับฟูลแลมเออกับเวสต์แฮมตัวทีนะครับสองทุ่มวันอาทิตย์ คู่นี้แพ้มาทั้งคู่นะครับแพ้มาทั้งคู่คือ อ่าฟอเรสต์ก็แพ้นิวคาสเซิลมา ศูนย์สอง ส่วนเวสต์แฮมก็เล่นในบ้านแพ้ แมนซิตี้มา ศูนย์สอง เหมือนกันแพ้แบบสู้ไม่ได้นะครับมาเจอกันก็เชื่อว่า รูปแบบการเล่นเนี่ยเดวิดมอยส์น่าจะวางแท็กติกรูปแบบการเล่นแตกต่างไปจากวันที่เจอกับแมนซิตี้นะครับเพราะนั่นคือเจอทีมระดับแชมป์เก่าระดับท็อปของยุโรปด้วยไม่ใช่แค่ของพรีเมียร์ลีกแต่กลับมาเจอน้องใหม่อย่างฟอเรสต์เนี่ย นะครับรูปแบบการเล่นต้องต้องดีกว่าเดิมไม่งั้นแล้วแฟนๆขุนค้อนด่าตายห่าเลยแต่เท่าที่ดูมิติแล้วนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องความฟิตอาจจะมีปัญหาเรื่องของนักเตะเริ่มอิ่มตัวเพราะว่าอยู่กับมอยมา สองสาม ปีแล้วมันไปไม่ได้มากกว่านี้นะครับก็ไม่รู้จะดันได้แค่ไหนมาเยือนกับมาเยือนฟอเรสต์ น้องใหม่ที่ต้องการแต้มนะครับต้องการออกสตาร์ทให้ดีเพราะถ้าปล่อยนานไปจะต้องหนีตกชั้นอีกผมเชื่อว่าเกมคู่นี้มีโอกาสที่จะจบลงด้วยการแบ่งแต้มนะครับเพราะนั้นให้ฟอเรสต์หนึ่งเวสต์แฮมหนึ่งครับ ไปที่คู่วันอาทิตย์คู่ใหญ่นะครับสี่ทุ่มครึ่งบิ๊กแมตช์ซูเปอร์บิ๊กแมตช์ซูเปอร์ดาร์บี้แมตช์ลอนดอนประจำสัปดาห์นี้นัดที่สองเลยนะครับเชลซีครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เจอกับสเปอร์ วัดคมกันไปเลยครับนะเชลซีเจ้าบ้านนัดแรกเฉือนชนะเอเวอร์ตันมาได้ฉิวเฉียดด้วยจุดโทษของจอร์จินโญ่แต่สเปอร์ฟอร์มดุดันมากแล้วยังมีการเสริมทัพปฏิดประต่อกันไม่หยุดเพราะนั้นในวันที่เชลซีนะครับเกมรับแม้จะได้คูลิบาลี่มาคู่กับเตียโกซินวา แต่ก็ไม่แน่ครับว่าจะยันอยู่หรือเปล่ากับเกมรุกของสเปอร์ที่ไม่ได้พึ่งพาแค่ซงเฮงมินเท่านั้นนะครับยังมีลูคูเซฟสกี้ตัวใหม่มีริชอริซอนที่ซื้อมาจากเอเวอร์ตัน โอ้มีเยอะมากเลยหลายคนนะครับมีเยอะมากเลยหลายคนนะ ผมมองว่าเกมคู่นี้ ในฐานะที่มันเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์มีโอกาสที่จะจบลงด้วยการเสมอกันมีนะครับเชื่อว่าสเปอร์คงยิงไม่ขาด แต่ผมให้ไปที่ หนึ่งหนึ่ง ก่อนนะครับผมให้เชลซีหนึ่งสเปอร์หนึ่งแล้วคอนเต้เองก็เจอทีมเก่าด้วยนะครับเคยมาคุมพา พาเชลซีเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับในยุคระบบ สามสี่สาม ของเขา นะก่อนที่จะโยก เปิดตูดหนีกลับไปคุม <laughs> ยูเว่ นะอ่ะให้ หนึ่งหนึ่ง นะครับคู่นี้แต่ถ้าจะเลือกบังคับให้ผมเลือก ทีมที่ต้องชนะจริงๆผมยังเลือกว่าน่าจะเป็นฝั่งสเปอร์ที่อาจจะเบียดเข้าเส้นชัยได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นฟันธงไป หนึ่งหนึ่ง ก่อน คู่สุดท้ายครับเล่นคืน Monday Night ครับคืนวันจันทร์ตีสองเข้าเช้าวันอังคารครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับคริสตัลพาเลซ เรื่องปัญหาการบาดเจ็บผมเชื่อว่าแฟนหงแดงหลายท่านทราบแล้วครับแต่เราก็จะสู้ไปด้วยกันอุ้ยไม่ใช่ทางนี้ <laughs> เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับ แม้ว่าเจติ๊บแม้ว่าใครต่อใครจะบาดเจ็บเราก็จะสู้อย่างที่เหลืออยู่ เจ เค ก็จะต้องซ้อมต้องฟิตอย่างน้อยที่สุดก็มีเวลาคุ้นคิดเพราะว่าไปเล่นวันจันทร์ นะ สามแต้มครับ ผมให้สามแต้มสกอร์ ตอนนี้เจติปไม่อยู่เพราะฉะนั้นสกอร์ที่ผมให้ลิเวอร์พูลน่าจะเบียดชนะคริสตัลพาเลซได้นะครับสกอร์อยู่ที่ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง ยังคิดว่าลิเวอร์พูลจะยังเสียประตูให้กับคู่แข่งอยู่ด้วยปัญหาที่มันเยอะเหลือเกิน นะครับยกเว้นว่าคริสตัลพาเลซเล่นเหมือนนัดแรกเล่นเหมือนช่วงอุ่นเครื่องก็แล้วไป ลิเวอร์พูลชนะ สองศูนย์ ที่สิงคโปร์นะครับอุ่นเครื่องแต่นั่นคืออุ่นเครื่องไม่ได้มีอะไรมากอ่ะไปรอลุ้นกันครับ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง นะคู่นี้ทั้งหมดนั่นคือฟันธงใส่สกอร์พรีเมียร์ลีกนัดที่สองสัปดาห์ที่สองของฤดูกาลนี้รักใครชอบใครก็ตามลุ้นตามเชียร์กันเอาเองนะครับทิ้งท้ายเหมือนเช่นเคยครับนี่สบู่ส้มจิ๋วกายาไว้ซบนะครับก้อนละยี่สิบเก้าบาทสนใจโทรครับศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปดตัวนี้มีโปรโมชั่นนะครับพร้อมส่งสี่ก้อนหนึ่งร้อยสิบก้อนสองร้อยห้าสิบโปรสุดๆเลยคือยี่สิบก้อนใช้ได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะครับยี่สิบก้อนแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะ สนใจสั่งซื้อเข้ามาครับหรือจะมีบริการเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มค่าธรรมเนียมอีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับหรือท่านใดนะครับทิ้งท้ายกับสปอตโฆษณาของทางช่องเอาไว้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับคนจะขายลำโพงเนี่ยนะครับรถมันก็ควรจะลดท่อบ้างนะ <laughs> อ้าวทิ้งท้ายไว้เลยครับแล้วก็ลากันด้วยสปอตโฆษณาของคมสันเครื่องเสียงบลูทูธครับสนใจตัวไหนโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง แปด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า คุณพี่คมสันเจ้าของบริษัทการันตีคุณภาพจวดแน่นอนครับพี่น้อง
คมสันเครื่องเสียงบลูทูธจำหน่ายและรับผลิตการันตีคุณภาพไม่น้อยกว่า สิบห้า ปี มีสี่รุ่นให้เลือกเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นมาดามและรุ่นเพลย์บอยมีระบบควบคุมเสียงในตัว เชื่อมต่อระบบบลูทูธมีช่องเสียบมิกเซอร์เพื่อเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้เช่นเดียวกัน ราคาพร้อมส่งเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาททั้งสองรุ่น ส่วนรุ่นรองท็อปรุ่นคมสันมาเซล มีระบบควบคุมเสียงเชื่อมต่อระบบบลูทูธและเชื่อมต่อตัวมิกเซอร์ ราคาพร้อมส่งเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น และตัวท็อปสุดรุ่นคมสันมาเซลคาราโอเกะมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อบลูทูธและช่องเสียบ ยู เอส บี สามารถเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้ในตัวที่สำคัญมีระบบปรับไมค์ทั้งเอฟเฟกต์และเอ็กโคได้ถึง เก้าสิบเก้า ช่องทางด้วยกัน สนนราคาพร้อมส่งทั่วประเทศเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจสั่งซื้อและสั่งผลิตโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง แปด ศูนย์ สี่ เก้า เก้า